สบายดีพี่น้องมื้อนี้คำล่าพาพี่น้องมาโละเห็ดเด้อโละเห็ดน้อยเห็นบ่เห็ดคนป่าเห็ดคนน้อยพี่น้อง เห็ดแอตตะแมงเห็นบ่ได้แล้วก็เอาหมดสบายดีพี่น้องมื้อนี้คำล่าสิพาพี่น้องมาเลาะป่าเด้อมาเลาะป่าเก็บเห็ดนะพี่น้องเนาะสาธุมาปุ๊บก็ได้ปั๊บได้พี่น้องเอ้ยโอ้ยแต่ว่าเสียงผักนี่เมื่อยๆนิดนึงเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบ่
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ขึ้นภูว่าบักสั่นๆพี่น้องเห็นบ่พี่น้องเอ้ยบ้านคำลาจะเอิ้นว่าเห็ดอ่าเห็ดหยังแหละ
เห็ดผุนน้อย
เห็ดคนน้อยอันนี้นะพี่น้องเห็นบ่ไล่ไล่ได้โอ้ยเนาะมากับเพื่อนสาวได้อันนี้ก็ล้านสาวเดี๋ยว
นี่ที่มาบุญเหมือนดังค่ะเอาเนี่ยไป
น่ะ
นี่เนาะ
ขี้ซีน่ะเออขี้ซีไฟเนาะเออขี้ซีอ่ะนะ
อยู่บ้านก็ได้แล้ว
ขี้ซียังเกาะ
ต่ำเลยนะ
พี่นายพี่น้องไล่ไล่เด้โอ้เอาปากไล่
มันอยู่แค่หน้าแล้วแฮ่ไล่ไล่เก็บอยู่ว่ากลางที่ดังนะโอ้กากินเราจะให้มันเดือน
เอ้ยบัดอีวาบกล้ากินวันนี้แหละเบิ่งแม่
นั่นแหละมันน่าที่ที่
มึงดูพี่น้องไล่เทไล่มาก่อนแต่ว่าเป้าหมายแท้ๆก็คือว่าไปโละเห็ดเผาะกับเห็ดโคกใหญ่
เรื่องมาเชื่อมเห็ดอะไรเนี่ยก็เห็ดไก่น้อยเนาะ
เออแต่มามาจ้วมเห็ดคนน้อยก็เลยว่ามาเอาอ๋ออย่าเหยียบเลย <laughs> เอ้ยมาจ้วมเห็ดคนน้อยก็เลยว่าเอาก่อนเนาะ
นี่ยังบอก
ใส่เออนี่
เอาหมด
อาดายูทูบเบอร์นี่ย่างเหยียบไปบ่ได้เลยค่ะว่าไปพี่น้องเลยไปเลาะนำกันแต่ว่าปีนี้ป่าค่อนข้างจะสะอาดสะอานนิดนึงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าไฟลามป่านิดนึงเนาะก็เลยเฮ็ดให้ใบไม้บ่มีลายบ่มีขี้หาดลายหั้นนะบ้านคำลาจะเอิ้นว่าขี้หาดเนาะแมงอี้อ่ะป้าอันนั้นอันนั้นต้นยังกว่าต้นเปื่อยว่ะต้นยังเป็นฟืนได้นะไล่เบิ่งดูต้นยังนั่นน่ะน่ะ ไม่ดูอ่ะไหมยัง เออเอาอ่านั่นมาตัดให้เป็นท่อนไปเฮ็ดฟืนดัง ไปพี่น้องจะพาไปเลาะ อ่าเถอะผู้นำทาง แต่ว่า มาเลาะป่านี่ก็ต้องมีอ่า ยาจุดกันยุง อันนี้เห็ดยังล่ะ บ่เป็นกินตีบ่แม่นเห็ดน้ำผึ้งตีนี่
อู้อันนั้นน่ะเห็ดเนี่ยก็เขาเอิ้นเห็ดตาข่วยนี่
น่ะเออแม่นติ
ไม่ไหลเนาะไหล แม่นเห็ดอะไร
เอาผ้าเอาไหม
นี่กินอะไร
เห็ดตากขวยน่ะนี่ นี่เออ
เอ้าบ่เป็นตี
บ่ฮู้ละเพิ่นก็บ่ฮู้เพิ่นบ่เคยกิน
ไหล นี่
เด้อพี่น้อง
บ่แล้วเนาะ
อืมไปบ่เคยกินเราบ่เคยกินเราก็บ่เอาละ <laughs> เอาเนี่ยเขาเคยกินฮะเสร็จมัน แม่เจียอยู่นี่นี่เออเอาเอาเอาอันนั้นไหมเอาใส่เอาใส่มีเห็ดยันก็เอาใส่ในหั่นเราเอาตัวกระเจียโอเค เก็บแม่ขี้ซี่ก็เก็บซะวะ สิจวบเห็ดเผาะอยู่บ่พี่น้อง
ป้าเนี่ยนี่อ้อมออกอะไร
เนาะน่าจะออกเลยแบบนี้เนี่ย ถึงไม้ก่อพูนแหละ ปลาก่อปลาอันนั้นพูนแหละ อ่าพี่น้องเอ้ย ยุงเริ่มมาละยุงว่าห้อมแล้ว ห้อมมนุษย์แล้วว่าสัน
ที่นี่ก็ออกเลยเห็ดอันนี้ว่ามันคือ
เห็ดน้อยๆน่ะ
เห็ดอันนั้นเป็นมา
เออ เห็ดตา บัตฟโลหั่นว่ะ แต่ว่ามันผู้ใดกินเหรอเพิ่นหั่นบ่เคยเห็นเพิ่นกินแหละเห็ดอันนี้
มันเห็ดไปทีมันไปเพราะเห็ดไปทีแล้วมันเชื่อมันกินน้ำมันเลย
โอ้น่ะ โอ้
ไปแล้วก็ยากินน้ำมันเห็นเห็ดนี่มัน ปาดมาดูดไปเลย
โอ้ นี่สิละวะ
นี่บอกว่าเขาจะ
นี่ เออนี่บ่เก็บ ใส่ ต้องบอกกันเบิ่งก็ได้ก่อนจะเก็บ อ๋อว่าแม่นอันเนี้ย อันนี้มันจะเป็นสายพันธุ์หนึ่ง
ถ้าทำกินแล้วสัก
<laughs> เบิ่งไหมพี่น้อง ความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ อยู่ที่ บ้านคำลาเนาะ เห็นปะ ต้นไม้ก็จะยาวอวยคุ้ยไว้นี่นะพี่น้องเอ้ย ก็มาเลาะซอกเห็ด ซอกนอ ซอกผัก ซอกอาหารการกิน เครื่องป่าข้องนาตามเขตนี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเป้าหมายของคำลาก็คือพูนพี่น้องเทิงๆคุณ มันก็เสียงก็สีหอบๆหืดๆได้หน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ย่างขึ้นมานี่ก็ ไกลเติบเลยเด้อพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> ล้านเศร้ากับหมูปะคำลาละพี่น้อง ไปก่อนคำลาละ คำลายังอยู่ลุ่มพี่แหละ ถ่ายคลิปมาฝากมาตอนพี่น้องเนาะ ไปถ้าคำลาเมื่อฮอตถึงแล้วคำลาสิถ่ายลงมาให้พี่น้องเบิ่งใหม่ แค่นี้อ้อแล้วก็ เมื่อยพี่น้องความสั้นเนาะล่ะ เฮ้ยมานา อยู่ทางข้างเลย โอ้ย อึ๊บ โอ้สั่นเติบ โอเค มาได้พี่น้องเอ้ย อ้าถูกขึ้นภูเดี๋ยวเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ ขึ้นมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง โอ้ หุ่น ป่าไม้ ต้นไม้ นี่เป็นบอลคำลากขึ้นมา อันเป้าไม้ต่อไปก็คือพุ่นพี่น้องป้าดโถ บาทนี่ ขึ้นมาฮอตถึงแล้วจึงสิทายให้พี่น้องเบิ่งว่าสั่นส่ำไหน <laughs> โอ้ย ป้าดโถพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาไกลเติบแล้ว เห็นบ่ โอ้ยกัดสัน อ้าพุ่น พี่น้อง นี่พี่น้อง ขึ้นมาก็มีดอกไม้ ป้าถู พุ่น พี่พี่น้องเอ้ย ป้าถู ความเก่ง มึงดู โอ้ยเนาะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ พาพี่น้องมาเลาะป่า หาเห็ด แต่ว่า สิได้เห็ดหรือบ่ได้บ่ฮู้ อึ๊บ อ้าถูกพี่น้องเอ้ยเมื่อย มึงดู วันที่คำลากขึ้นมา สั่นแท้สั่นว่ะ เห็นละวะเห็ดนะ โอ้ยเมื่อย โอ้ยเมื่อยไกลพี่น้องก็นั่งพักอยู่พลานหินนี่กัน เอาห้อมเดี๋ยวนี้น่ะ ห้อมเห็ดได้เนี่ย ได้กิน หอมเห็ดพี่น้อง เอ้ย โอ้ ก่อนสิได้เห็ดนี่ ก็บ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้พี่น้องเอ้ย อึบ ต้องได้ อดทน แข็งแรง โอ้ย เสียงหาใจ ลานซ่าว่าจบแล้วจบแล้วว่าซั่นเห็ดเพาะนะ เบิ่ง เป็นจังได โอ้พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่ขึ้นมาเทิงก็สิบ่ได้ ใส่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  ได้ เออนี่ อืมอืมอืม โอ้ ดังไงแล้วนี่เนาะ
นี่นี่ดอกหนึ่งนี่
เออเออเออ
นี่นี่หันดอกหนึ่ง
ใส่
นี่ดอกหนึ่ง
นี่
นี่นี่แหละอ้าไล่โอ้
โอ้ย ตื่น
จ่ายให้เด็ก
ตื่น
นี่
ใส่ เบิ่งโอเคโอ้เห็ดเพาะแท้ๆ
นี่นี่นี่ โอ้เนี่ย เคี้ยเคี้ยปะเนี่ย
เคีย แต่ว่า
เอาว่าไปเรียกมาแล้ว
ฮะ จักแล้วบ่ได้เบิ่งเห็ดเบิ่งแต่อะนะ คลิป
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เฮ้ยพี่น้อง มันออกเป็นหมู่เด้เนาะเห็ดเพาะเนาะ เห็ดเพาะก็จะออกเป็นหมู่เป็นหมู่ นี่
คนกินเหล้าเขามากินมือ
เด้ เบิ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย คำลาแท้เมื่อยนั่งก่อน
นี่ ได้แล้วได้แล้ว
นี่เต็มคู่แล้วพี่น้อง
มามาแล้ว
โอ้ยเนาะ
ก็เป็นจุ่มอยู่ดี
เนาะ ละคำลาก็เห็นละพี่น้อง เอ้ยคำลาก็เห็นแล้วเห็นด้วยตาตัวเองแล้วพี่น้องเห็ดเพาะ เน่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  ต้องได้เคลียร์แบบนี้ว่าสั่นถึงจะได้ว่าสั่นนี่ นี่ ช่องดอก แค่นี้น่าจะมีแหละแหละ นี่นี่ดอกหนึ่ง
ค่อยไม่เขาจะสู้
นี่ดอกหนึ่ง
ยาเงินเฟิร์นหลุมลุ่มเฟิร์นหลุมหัวข้างหัว
เอ้ย ในซ้ำดอกเห็ด เอ้ยอยู่นี่เจ็บพี่ดอก เอ้ยอยู่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวแท้ๆ ปลายุง ได้ชี้ดอกเห็ดแล้ว
อัน ถ้าจะเอาอันอันแรกแวกนี่ค่ะมาเคียนเนาะ
น่ะ
เอาเราบ่เห็นเคียเอา
โอ้ยกา เอามือนี่ว่าเคลียร์เอา เน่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 นี่กระดอกหนึ่ง นี่พี่กระดอกหนึ่ง นี่ โอ้ยเนาะ มันก็สิ ก็คือสิออกอยู่แค่นี้นี่แหละ มาได้ซุ่มๆนั่นไหนเนาะ เราไปเรามาก็เห็นนี่แหละ แบบนี้เนาะเพิ่นโลเห็ดเผาะเนาะเออนี่ เออนี่นี่พี่น้อง เออแบบนี้ติ นี่ได้ช่องดอก ได้หกดอกเห็ดละ แล้วก็จะได้พี่ไปแบบนี้ว่าไร ป้าแหละเห็ดอันนี้จนเน่าหมดแล้ว เออสิได้เอ้ยนี่ ปะฮะอันน่ะเห็ดปวกเห็ดคนโอ้นี่นะ ต้องได้ตาซาซาพี่น้อง ตาไว้แล้วบ่เห็น
ไปกลับ
เออพี่น้องกำลังสิเก็บใบติ้ว
เพาะผักอันนั้นแซ่บบ่ผักอัน
เก็บใบติ้ว
ผักกลับแล้วแม่สิเอาอีอวย
โอ้แหละมีอันนั้นบ่ มีอันน่ะสามสันบ่
เฮ็ดแซมติ
พันนะ ความแสบ โอ้ เก็บไป ได้ยังก็เก็บหมดนี่แหละ บ่ได้เห็ดก็ได้ผักติ้ว
เพิ่มความมาแม่นเฮ็ดแม่นห้อย
นั่นแหละคือว่ามันเห็ดหรอบ่แม่นแล้วมันห้อย มันขาวๆว่ามันเห็ดดอกเห็ดว่ามันอ่องห้อย แต่ยักว่า อ่าพี่น้องเอ้ย เก็บใบติ้วไปกับปน ปนปลาสั้น แม่นบ่ เขาจะโลเคียแล้วเขาก็บ่เห็นอ๋อ คำลาบ่ได้เห็ดคำลาก็เก็บผักติ้วนี่แหละพี่น้อง เก็บใบติ้ว โอ้ย โอ้ย เลาะป่าไม้นะคะ มาเลาะเห็ดพี่น้อง มาหาเห็ด โอ้ป่าไม้ พี่น้องเอ้ย ป่าโคก ป่าโคกไม้กอไม้เผานี่นะ ดอกจิกดอกหั่งนี่นะพี่น้องเอ้ย เสียงแมนอีห้องยิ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 ง ให้คำลาสิบวายังไล่เด้อ ให้พี่น้องฟังเสียงธรรมศาสตร์เอาซะเนาะ คำลาก็ห้าเห็ดเด้แต่บ่ได้เห็ดละพี่น้อง มีแต่ล้านเศร้ากับเพื่อนแหละใดคุณดู เก็บบ่อยู่บ่เศร้าขมอมแคมแมมขมอมแคมแมม <laughs> ก้างคู่
แม่แล้วแม่จะไม่เห็นเลยนะ
มาเห็น มาเห็นก้างคู่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยจักจอมเห็ดโคกเด้เนาะ เห็ดอา เห็ดแดงน่ะเนาะแหละเนาะ เห็นบอกพี่น้องธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์บ้านคำล่า เห็นบอกพี่น้องเอ้ย ลมพัดบ่อยบ่อยอยู่ป่ากอป่าเผาเด้อพี่น้อง
ที่ว่าคนออกแค่ลุ่มเหรอ
ออกแล้ว
เปิดไปข้างคนน่ะ
คำล่าก็บ่ได้เห็ดคำล่าก็เก็บใบติ้ว เก็บใบติ้วไปกับอะไร เอาป่า บ่ได้อันนึงก็เอาอันนึงเนาะ งามงามใบติ้วก็งามแท้งามว่ะ
เนี่ยอะไรที่เธอที่ที่เห็น
โอ้พี่น้องเอ้ย รู้สึกจังได้จะมาเลาะเห็ดเมื่อยบ่
เมื่อเจ้า
เมื่อยเจ้า ได้ไล่บ่เห็ด กัน ตาเขาดี ตาเขาละจื้อแต่เห็ดเพาะ เออก็พักได้เยอะ แต่ว่าบ่มียุงไล่ปานใดเพราะว่าปลาโลงเด้ ปลาก็จะซี่โลงๆนิดนึง พี่น้อง เออน่าจะแมนน่าจะออกเลาะไหม เลาะดีๆให้ตาที่ๆไป คำว่าที่ซอกบอลนั่งพักก่อนพี่น้องเมื่อยเฮง เอ้ย พี่น้องเอ้ย อ้าวบ่แม่นยาอุดยุงนั่นมอดแล้วว่าอะไร โอ้เติมพลังกันพี่น้อง เติมพลังน้ำกันโอ้ยต้องขอโทษขออภัยเด้อกองกระซี่มุ่นยังยึกยังยักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าอ่า คลิปนี้ก็แม่นคลิปเลาะป่าห้าเห็ดพี่น้อง เลาะป่าห้าเห็ดเผาะ คำลากระไดละวะพี่น้องเด้อ เห็ดเผาะป้าทบปีนี้ก็ ถือว่ามาป่าเราเห็นเห็ดนี่ก็ถือว่าโชคดีแล้วได้เพิ่นว่านะเนาะ ไปป่าจวบเห็ดนี่ดีเพิ่นว่าไปจอกเห็ดไป ไปซองเห็ดแล้วจวบอันอื่นนั้นบ่ดีเพิ่นว่าเนาะ แต่ว่ากันถ้า จวบยังก็ดีหมดนั่นแหละถ้าแม่นแนวกินนะพี่น้อง นี่ กำลังนั่งพักเลยพี่น้องเมื่อย เฮือย่อยเฮือยังพี่น้องเอ้ย ไป โอ้พี่น้องเอ้ยป่าไม้สดชื่น เขียวสะอุ่ม ป้าคำละ เนาะมันคือว่าเป็นแต่หินอ่ะนะ หินบ่อไว้